ลงไปหาแล้ว ลงมาทางล่างเบิ่งเติ้น เติ้น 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 สูนี่เนาะ
มา กูถือไว้แล้วนี่
ไปเล่นฮ่มๆ พุ้นแหม พุ้นฟังพุ้นฮ่มๆ น่ะ
เพื่อชีวิต เพื่อชีวิตผู้ประสบภัย
เออ เล่นฟังฮ่มๆ แน่เว้ย พาน้องเล่นแต่แดดแดด
มาเว้ย
เติ้น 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 เติ้น